คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะ คลิปนี้นะครับผมก็มาเล่นในช่วงของเวลา bonus time นั่นเองนะครับนะเป็นรอบ เย็นนั่นเองนะครับก็คือ5โมงจนถึง6โมงนะครับก็มีเกมในค่ายจ็อกเกอร์นะครับตามนี้เลยนะโซมาก็มีนะครับแล้วก็ค่ายของ PG นะครับ3เกมก็ PG นะครับก็มีตามนี้เลยนะเก้งว่า PO แล้วก็อาแปะเราก็มีนะครับมีเราก็จัดนะครับไม่มีเราก็จัดเหมือนกันนะครับหากเราว่างก็จะจัดนะครับนะกลุ่ม bonus time ก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับนะเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะใครแจกใครเสียใครแตกอะไรก็จะมาส่งกันในกลุ่มนะครับเพื่ออยากพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนั่นเองนะครับนะเข้ากลุ่ม bonus time นะครับก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมว่ามีทุนนี้ 3,000 นะผมขอเล่น bet 20แล้วกันนะครับแล้วก็จะซื้อเลยทุกคนนะซื้อก็ 1,000 นะครับไป มีโอกาส3รอบนะครับทุกคนถามว่าตกดำหมดก็จบนะครับ <laughs> มาดูรอบแรกกันก่อนนะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับเล่นในช่วงเวลา bonus time นะครับก็ มันมีได้มีเสียนะครับมันไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดหรือว่าจะเสียตลอดนะครับ บางแต่ว่าจะบอกว่าเล่นในช่วงเวลา bonus time นะครับแต่ตกหลุมดำไปแล้ว นะเล่นในช่วงเวลาของเวลา bonus time คือโอกาสที่มันจะได้มันเยอะกว่าที่ว่าเราเล่นนอกเวลาครับทุกคนนะ เข้ากลุ่มนะครับก็ลิงก์แรกนะครับสามารถทักมาสอบถามข้อมูลพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ มาทุกคนรอบที่2นะรอบแรกตกดำไปเลย มารอบที่2ทุกคน คูณ10มาแล้วครับคูณ12โอเคครับจัดไปครับด้านบนต่อทุกคน กดไป2นะครับ12มา12 12ครับจัดไปด้านล่างต่อครับทุกคน หลังๆนี่ผมชอบกด12คูณ16เว้ยไม่รู้ทำไม เหมือนว่าเรากดอันไหนได้และมันจ่ายดีเราก็ชอบกดอันนั้นทุกคนเลย แต่รอบนี้ผมจะ โลภไง ไป14เลย ก็ไป16ไปสิครับ16คูณ16ทุกคนนะรอบ ซื้อรอบที่2นะครับ แตกไม่แตกอีกเรื่องหนึ่งทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน รอบแรกกันตกดำไปแล้วนะรอบ2ก็16คูณ16ได้มาแล้วครับทุกคน ว่าวไป2 3 4แล้ว <laughs> ว่าวไปอีกแล้ว ว่าวไป5ว่าวไป6แล้วทุกคน ประทัดมาว่ะ ต่อด้วยเคกับชิงกับชิงครับ6 5 6ทุกคนนะเลขสวยนะครับเลขสวย6 5 6 <laughs> ไป A ครับ A โอ้โห A แถวแรกหน่อย A แถวแรก เปลี่ยนเป็น Y สวย J ไหลไปครับ แล้วก็10โอ้10ไม่ลงว่ะ ไปครับทุกคน 1,952 ครับไปกันต่อครับอีก8รอบ ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะครับตอนนี้ หากำไรครับอีก7รอบหากำไร ว่าวไปแล้วครับว่าวไปอีกแล้ว เอาว่าวไป จะว่าวไปไหนกันเนี้ย เฮ้ยยังบอกว่าไม่จ่ายแล้วนะเฮ้ยเคมาว่ะ1,000 1,000เฮ้ยกำไรได้อยู่นะครับได้อยู่ ไม่เยอะแต่ก็ได้กำไรนะครับ หนึ่งรอบครับทุกคน ชิงฉับชิงครับ สุดท้ายครับว่าไงสุดท้าย10มาครับประทัดว่าไงโอ้โหไม่มาให้นะ จบครับทุกคนรอบที่2นะครับ ได้มา 4,112 บาทนะครับกำไรอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ไปกันต่อครับทุกคน สวยอยู่ มาจ่ายมาจ่ายมา เปลี่ยนเป็น Y อะไรไม่มีต่อทุกคน เดี๋ยวผมขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะทุกคนผมจะซื้ออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย bet 50เหรอ 2,500 ไปทุกคน 2,500 นะครับ สุดท้ายทุกคนจะได้หรือจะเสียก็ จะจบเลยโอ้ยทุกคนได้มา5ตัว ได้มา5ตัว ผมขอ กดด้านล่างพอนะครับ กดตัวคูณก็พอทุกคน โอ้ย คูณ14ว่าไง16ตามมาตามมา16อ่ะ14มา16ก็ต้องมาดิ สวยครับ18ว่าไง18ว่าไง เฮ้ยโอ้โหเกือบทุกคน สุดท้ายครับ20โอ้ยได้ชัวร์แล้วไปครับทุกคน10คูณ20นะครับรอบที่3นะซื้อไป เอ้ยมาไงเอ่ย โอ้ย1,800ไปก่อนเก็บไปก่อนครับ1,800ครับทุกคนเก็บไปก่อนนะครับอีก7รอบสุดท้ายครับอีก7รอบ ว่าวไปแล้วครับ เอาว่าวไปอีกแล้ว เฮ้ย แตะ เจมา A แถวแรกโอ้โห A แถวแรกหน่อย A แถวแรก สวยครับ2,000 2,300ครับทุกคนโอ้ด้วยทองอ่างเปาไปดีครับ1,600นี่หากว่าชิงกับชิงมาแถวแรกนะทุกคนยิ่งสวยเลยเห็นไหม6,200เลยทุกคนต่อด้วย ประทัดครับ เจครับ โอ้โหกำไรครับทุกคนได้กำไรนะครับ นี่แหละครับอย่างที่บอกไปนะเล่นในช่วงของเวลา bonus time นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอนะครับมันก็จะได้บางทีผมเล่นในช่วงของเรา bonus time ก็มีเสียบ้างนะครับแต่โอกาสที่จะได้มันเยอะกว่าทุกคน นะรอบที่3ก็ 7,650 ครับทุกคน10คูณ20นั่นเองนะครับ ปัดเศษสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะก็ผ่านทุนมาที่ 3,000 นะครับได้มาทั้งหมด 10,000 นะโดยกำไรอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับซื้อไปรอบแรกตกดำซื้อรอบที่2ได้รอบที่3ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคครับสำหรับผมแค่นี้ก็ถือว่าโอ้ยได้แล้วทุกคนเอาเลยเยอะแยะนะครับได้กำไรนิดกำไรหน่อยก็ดีกว่าเสียนะครับ โอเคครับทุกคนรอบ bonus time รอบนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันรอบต่อไปนะครับหรือว่าคลิปต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ